สวัสดีค่ะวันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมากินเมนูตำค่ะ จะตำหอยเชอรี่พี่น้องใส่หมูยอ ใส่บะฮุ่งนิดนึงกินกับข้าวปุ้นนะพี่น้อง มากินน้ำกันค่ะแซ่บๆใจกินน้ำแม่วะ ตำบักพริกก็เนาะพี่น้องเอาพริกกระเทียม แซ่บๆกันนะพี่น้องเอ้ย เมนูบ้านๆแต่อร่อยมากบักนาวลงไป มะเขือเทศลงไป ยั่วให้มันเข้ากันใช่ไหมภูมิใจ
ใช่ ไม่ชอบกินน้ำทำไม
ฮะ
ทำไมทำไมไม่กินที่กิน
ไม่ชอบกินเนาะ
ทำไมไม่ชอบกินผง
น้ำตาล
ทำไมไม่ชอบกินน้ำตาล
มันหวาน
ไม่ผงชูรสเหรอ
ฮะ
ไม่ผงอะไร
ผงชูรส
ทำไมไม่กิน
ผงชูรสพี่น้อง
ชูรสน่ะ
โอ้ยมันแซ่บ
ผงชูรสเหมือนกัน
อืม
ใส่อะไร
ปลาแดกพี่น้องปลาแดกใส่กับน้ำมะขาม <laughs> ตักมาใส่กันเลยคนมาเทเดียว <laughs> เทลงไปเลยนะภูมิใจ นัวนัวนะคะ นัวให้เข้ากันนะพี่น้องเนาะ ใส่บักฮุงลงไปเลยค่ะใส่จังน้อยตอนบักฮุง ใส่ปูดองน้ำ นัวให้เข้ากัน ว้ายพี่น้องนี่ค่ะบักเลยค่ะ สีสันสุดยอด
ทำไมไม่
ใส่หมูยอลงไปเลยค่ะใส่บักหอยลงไปนะพี่น้อง หอยเชอรี่
จะมีไง
ใจอย่าทำนะ จะกระเด็นใส่ตาลูก มามา นัวเข้ากันค่ะ ว่า
มันเล็ก
<laughs> สุดเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว ว้ายบักหลายเลยพี่น้องจังไดสิกิน หมดละผู้เดียวมามาค่ะมามา
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เอาแม่
มาเด้อค่ะมานี่มากิน
สวัสดีคุณแพรมึงเร็ว
ตำ
พ่วง
ตำบักหุ่งพี่น้อง
สวัสดีครับตุ๊ก
ตำบักหุ่งตำใส่หอยเชอรี่ใส่
แฟนครับ ตามสถานตามใจที่
เอ้ยทำใจรี
ใส่หอยเชอรี่ใส่หมูยอพี่น้องมีหอดกุ้ง กุ้งไม่ได้กินซุกประกล้ากินดิบยานแล้ว <laughs> ปูดองก็มีมาค่ะมีข้าวปุ้นพร้อมพี่น้องมาค่ะมาแซ่บน้องกันฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม
ปูดองก็มีนะคะ มีหอยนะคะเดี๋ยวหอยก็มีนะคะหอย
<laughs> กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจนี่เด้อพี่น้องเด้อมาค่ะมากินน้ำกันแซ่บๆ
ค่ะป้าหัวหอยมอยก็ดอกก็ได้เนาะ
หัวหอยไง
ไปจะกินเบิร์ดหอยใหญ่ปะนี่
บอก
ให้ยำลม
<laughs> ประกล้าเขากล่อง <laughs> มีซ้ำประกล้าเขากล่องอย่างอายกล่อง
หลายคน
เต็มอยู่พี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อกุ้งก็มี
ความงามงามเขาก็ไม่ได้
กุ้งก็มีพี่น้องมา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  แซ่บน้ำกัน
อันไหนยาย
ยายคานมากินตำบักหุ่งยายคาน
เอา ข้าวมันกุ้งนี่
โอ้ยจะป่าที่เป็นเรื่องเรื่องเรื่องเมียนนะพวกนี้
อืม
ครับ
แซ่บครับพี่น้อง
กินไหมกินข้าวโพดไหม
กิน
มันได้กินกับแม่ไหม
เนี่ย
ครับพี่น้องใส่ก็มี
อืมใช่
อืมค่ะหอยกรอบๆแบบแม่ซ้ำบ่หยาบเลย ไปกินกุ้งดิบบ่คันก็ไปสอนมาบ่คัน
อืมบ่บ่ชื่อว่า ข้างขอด
ไม่ใช่ตัวน้อยๆก็รอแค่เลีย
ข้างขอดข้างแงเนี่ย
ปลาคอพ่อปลาคอสองตัวซ้ำแขนนี่แหละ
พี่
จับกับบ่ได้
อืมพี่ไหนคือพ่อ
มันกระโดดเนาะ
พี่
จับแล้วมันกระโดดหนีก็บ่ได้บ่ได้ซ้ำ
อ่ะมึงก็พ่อมันซื้อวิ่งบ่
อืม
นี่ใส่แน่น่ะ
ไม่รอดอืม
มันก็ว่าขึ้นหามึงสั่น
มองงานพี่ดิงานพี่นกกินพี่ดิ
โอ้โหพวกไรดิมาเนี่ยทำเนี่ยห้ามบอกไว้เนี่ย
เออ
เออไปยาวไปเนาะ ถ้าผ่านไปแล้ว ให้ป่าบอลจับจับอยู่
เอาลวกเอาปลาเค็งกับปลานั้นไม่ค่อย
แม่
ก็ปลากระเดือดถอยไปประเดี๋ยว
แซ่บแซ่บ
อิ่มยัง
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
นี่ซ้ำแซ่บ
นี่ฉันอิ่มยัง
เด้อพี่น้องมาเด้อ
อิ่มแล้วมาอิ่มก็เซาก่อนมาซักผ้าก่อน
ก็เลยสั่งกับติดตะพัดไป
รอยงานมาหัน
เออ
งานคุณเขา
พาพี่น้องมากินเป็นหมู่กันแซ่บๆค่ะ
คุณอิ่มแล้ว
มาไปแล้วพี่น้องกินคนเดียว
อ่าก็ เปิดไฟจะสว่างใส่พี่สว่างเปิดไฟ เปิดไฟเลย
หนึ่งฝอย กลัวเอา มึงข้าวอัน เมืองในข้าวบนกินรีบหลอมเป็นพยาธินะพี่น้องพยาธิขึ้นตาพยาธิ <laughs> แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินคนเดียว นี่ก็สิท้ายคนเดียวอยู่กับลูกแล้วครับพี่น้องแฟนมาอยู่เนาะค่ะแฟนไปโคราชแล้วไปหาเงินแล้ว <laughs> มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องมากินเป็นหมู่กันแซ่บๆ
เฮ้ โฮเม เฮ้โฮเม เฮ้โฮเม
หอยแซ่บแซ่บพี่น้อง
เม เฮ้โฮเม
ครับ
เฮ้โฮเม
หอยเชอรี่มันกรอบ
เฮ้โฮเมเฮ้โฮเมเฮ้โฮเมเฮ้โฮ แม่เอโหแม่ เอโหแม่เอโหแม่
มาต่ำอยู่บันได
แกน
ครับ
เอโหแม่
ต่ำอยู่หนาบันไดพี่น้องมันจังแกล้ง
เอโหแม่ เอโหแม่ แกน
ครับครับครับ
มันนี่คืออะไร
อะไรลูก
ที่ทำไปไหนเอีย
อ้าวยายสำก็ไปบ้านแล้วตัวเนาะ เขามีพักดอกค่ะมีแต่ข้าวปุ้น
แกน
หืม
มันขึ้นลงเธอแม่แล้ว
หืม หมดหลายเลยลูก
เราอยู่ตรงนี้
อ่ะพี่น้องเอ้ย
อยู่
มาพี่น้อง แถบครับ
มันลำ
อืมสุดเลยค่ะ
มันลำมันลำ มันลำมันลำมันลำ อ้าวมันลำ มันลำมันลำ
ยังลูก
ลำ
แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ
ไม่ไม่เอา มัดลำอ่ะโอเคมัดลำ
ครับครับ หอยกรอบๆค่ะ
ก็มา นี่ นี่ นั่นนั่นนี่
ให้มันเต็มถาดเลยพี่น้อง
มันเข้าไปอยู่
คิดอยาก
เย
จังสิเมื่อนบ่เมื่ออ่ะ กินผู้เดียว
เย้
เผ็ดค่ะ
มันไปแล้ว
อืมหายแล้วค่ะ เวียคันตะมุงเวียคัน
มดลำ
ให้บอกให้บอกหลายเลยพี่น้องเอ้ย
ต้องหาพวกเรา
อยากหลาย
เงียบใส่ดีไหม เอ้า
ทำอะไรภูมิใจ
ลำขัดพวกเรา
ครับพี่น้อง
ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
อืมครับครับ
ตรงรถล่ำที่ตำรวจเอ้าทำไมรถล่ำมันถึงตำรวจ เราเรามาหาเอาดูดู
ภูมิใจ
มัน
ภูมิใจแม่ใช้หน่อยไปเอากล่องข้าวมาให้แม่หน่อย
แก มันแกน
ฮะ
มัน
อืม
ตัว
ไปเอากล่องข้าวมาให้แม่ในลูกเร็ว
ตื้อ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 มันกำลังช่วยกัน
เสียบครับ
เราจะ ไอ้โง่
ถึงแล้วค่ะ หมูยอเน้นๆหอยเน้นๆเลยค่ะ แซ่บ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เต็มถาดเลย สำหรับท่านเมียนคุกก็อยู่หลัง
โอ้ยกู
ก่อน ผมใจแบกกล้องเขามาให้แม่หน่อยเร็ว ใส่ได้บ่ ไม่ใส่ได้บ่
มันจะมันจะใช้ไม่ได้
อืม
มันใช้ไม่ได้เหมือนกันกับแม่
ยังก็ใส่บ่ได้
มันจะขึ้นสะพานแม่
เดี๋ยวกล้องเขาแม่แม่เนี่ยแม่แสบท้อง เร็ว
ไม่ เอ้คุณเอาให้
กล่องข้าวเล็กนะลูกเอากล่องข้าวเล็กนะ
เนี่ยไม่ใช่คนชอบเล็ก
เออกล่องข้าวอันนึง โอ้พี่น้องแสบท้องแล้วท้องว่างๆมากิน มาเด้อค่ะมาเด้อ แซ่บนัว มากๆ อืม
นี่คันเล็กครับ
คือเก่งเถอะลูก นี่คือเก่งแท้มาพี่น้อง เขาคล้องทองกัน นั่งลงลูกนั่งลงหลานนั่งลงลูกโอ้ใจเก่งเหรอวะ ลูกไผคือเก่งแท้
ทำไมมันเรามากัดพวกเรา
โอ้พี่น้องท้องท้อง
เจน
แสบท้อง
มันเจน
เผ็ดครับครับครับ
มันเรามากัดพวกเราอ่ะ
กัดใคร
กระทุม
เหรอ ครับ
มันกำลังหาต่อเหรอ
กุ้งเต้นห้วยเนาะพี่น้อง <laughs> ยังบ่กล้ากิน ติดยานอยู่ พยาธิที่เป็นพยาธิตัวจี๊ดเนาะพี่น้อง
ดูนั่นนะ
เขาตื่นตาก็ตาบอด
นั่นเรากำลังทานอยู่นั่น
เบิ่งข้าวเราก็จะยาก
ว่าเรามา ไอ้ชัด
อืมเนาะ สับแห้ง
หมุนบ้าน ไม่ชอบไม่ใช่
หอยเชอรี่หัวใหญ่ ตาออกร่างหนีพี่น้องเอ้ย ครับ เท่าหลายหลายพี่น้องมาลังพาพี่น้องไปเอาเท่าไปหลินท้องหน้าเนาะค่ะหาเท่ามาหลับ
แก
ครับ
พ่อไปไหนอ่ะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้อยู่
พี่น้องเพชร ยิ้มแล้วค่ะวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องเพชร